หาคนยืนนิ่งๆด้วย
ยิงออกมาทีละ100 นัดแต่กระตุกเชี่ยๆเลยไอ้ไพ่
โดนแล้ว
ขึ้นคิวไป ใครอยู่ในคิวบ้างวะตอนเนี้ย ตรง
มีแต่กูลง
แดงแดงเฮ้ย
นี่ไงหน้าเลยเนี่ย
บาสขึ้นคิวสวัสดีครับผม บาสพูด ไม่ได้นะเฮ้ยโป
ปืนในสัตว์เก็บปืนไม่หมดเก็บปืนไม่หมด
พูดได้นะครับผม
เสียงไม่ลั่นเลย
ตายโปตายแล้วโปตายแล้ว บาสนี่อยู่แคนใครเนี่ย
อยู่แคนตัวเองเล่นเหรอ
โถ่ไอ้สัตว์มันจะตีทำไมขี้เกียจ
งั้นอย่างนี้ออกแคนเลย <laughs> อยู่แคนผมซะ
พี่ครับ ครับ
บาสอายุเท่าไหร่
อะไรครับ
บอกกี่รอบแล้ว
ขอหัวหน่อย
อ๋ออายุ19โอเค ยังเยอะอยู่
ขอหัวหน่อยนั่นนะ
ใครอีกอะ
แดง
1,000 คิว รอบนี้มันเอาอะไรมาวะ
เฮ้ยแม่เอาปืนมาด้วย
รอบนี้มันเอาปืนมาเว้ย
เฮ้ย
ผมถ่ายคลิปอยู่เว้ยไปแล้วว้าว headshot
ไล่ไล่ไล่
นี่มัน
โปจนมุมว่ะ
เฮ้ยมึงจะยิงเล่น
เฮ้ยอย่ายิงเล่นสัตว์
ชุดใหม่เว้ย
มันขี้เกียจถอดชุดใหม่
ยิงทำไมวะ
ขอไอ้ของแม็กนึงของแม็กนึง
หยุดยิงเล่น แทงแทงเข้าไปแทงเข้าไป
มีแม็กนี่
แทงเข้าไป
ขอแม็กหนึ่งเหรอขอแม็กหนึ่ง
แทงเข้าไปนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยแล้วไอ้บาสเข้ามายังเนี่ย
เฮ้ย มันกระทืบได้เหมือน GTA ป่ะวะกดอะไรกระทืบ
ต้องกระทืบได้
บาสเข้ามาเลยก็ได้นะ
สเปซไอ้เหี้ย
โอเคเดี๋ยวพิมพ์ไว้ก่อนเดี๋ยวผมชวนตี้ไปก่อนเพราะว่าตอนนี้อยู่ในเกมอยู่ <laughs> เดี๋ยวออกไปทีหลัง เฮ้ยเนี่ยโปมันกลัวที่สูงขึ้นที่สูงไม่ได้
พี่ครับพี่ครับพี่รันแมน
สวัสดีครับพี่ว่าไงครับ ได้ครับผมเอาไปเลย
พี่ครับหมวกด้วยดีเฮีย
เอาปืนไปครับผมไม่มีหมวกครับ
โอ้ยใจดีโอ้ยใจดี
เฮ้ยแดงอะไรวะ
เฮ้ยพี่ขอยาอันนึง
โอ้แม่งขอทุกอย่างมาเอาแม็กไปด้วยอ่ะ
แม็กมีแล้ว
เฮ้ยไอ้หยังตีดิหยังตีบัสดิ เลข3อ่ะ อะไร ใคร
เฮ้ยนี่ไงหมวกไอ้กูได้หมวกแล้ว
เฮ้ยมีคนเกิดนานเลยเฮ้ยแม่เอา RPG มา
โอ้ยเฮียอะไรวะ
โปเอา RPG มามึงกลัวเมื่อไหร่
โปเอา RPG มา
ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ห้อง วางระเบิด
วางระเบิดเหรอ
ขึ้นเลยหมูนี่ขึ้นบันไดเลย
นี่วิ่งตามหาเลยครับ หน่วยชะกันล่าโป
มาเซิร์ฟนิกยิงได้ถ้ามึงไม่ใส่ชุดแรมา
ไปไหนวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูยังเห็นอยู่เลย
หน่วยชะกันล่าโป ว้ายเขียวแล้ว
เฮ้ยแต่ชื่อ
ตรงเนี้ยตรงกูเนี่ยตรงพี่เนี่ย
ไหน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  ไหนวะอยู่ไหนวะ
แม่งอยู่แถวแถวพี่อ่ะ
โอ้ยอยู่นู่นน่ะเฮ้ย
โอ้ยสัตว์
โอ้
อ้าโปแตกว่ะ
แตกไอ้สัตว์โอ้ยกูรอด
ตายโปแม่งกะโหลก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
มันชื่ออะไรวะลืมแล้ว
เดี๋ยวตอนแรกมันอยู่แบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยมีอีกเหรอ
ไอที่ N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  นี่ชื่ออะไรเนี่ยไอเจสัตว์อย่ายิงจะยิงกับเพี้ยเนี่ย
เริ่มรำคาญแล้วเนี่ย
ชินุกครับชินุก
เออกูเริ่มรำคาญพวกมึงสองคนละเดี๋ยวก่อน ไอสัตว์
<laughs>
บอกอย่ายิงเล่น
RPG มาผมขอยืมหัวปีหน่อย
มีนัดเดียวเองไอ้เหี้ย
มันยิงหมดแล้ว
ไม่เป็นไรพี่
แม่งยิงเกลี้ยงแล้วอ่ะ
เฮ้ยเขียวแป๊ก
ก็ยังเล่นได้อะ
อ้าวใครฟักอพีออกมาเนี่ย
ถือไว้แล้ว
แม่งยิงกูเจ็บ เกือบเจ็บ
เหมือนโปเป็นไก่ไงไม่รู้อ่ะ
ลองให้อยู่ทีมอะไรดู
เดี๋ยวโถไอสัตว์แม่งเป็นเทพ
แม่งเอาไซก้า
แม่งบินมา เมื่อกี้ผมเพิ่งเข้าไปเล่นทีมอะไรมาแม่งมาปักทีเดียวตายเลย
เฮ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้บังเกอร์คุณว่ะ
มาหากูหน่อย
เออของเรา
เอ้ยมาหากูหน่อย
มันก็ตามกันเป็นขบวนอยู่นะว่า
ไปไหนไปด้วย
แตกกลุ่ม
มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ
ไม่แตกกลุ่มเลยเดี๋ยวกูตาย
อย่าแตกกลุ่มอ่ะผมว่าตาย เฮ้ย
เขียว
พอเราตายกลุ่มก็ตายกลุ่ม
ไปต่อ อ้าวทำไมยิ่งเดินยิ่งเขียววะ
เออ
ดิสแล้วมั้งพี่
ที่วางระเบิดเปล่า
กลับไปดิ
เซิร์ฟมีเอ้ยมัน
เฮ้ยเหลืองเยอะ
ที่วางระเบิดชัวร์เลย
เหลืองเยอะ
วางระเบิด
เหลืองแล้วเหลืองแล้ว
เบิดวางระเบิดวางระเบิด
เฮ้ยนู่นไงนู่นไงนู่นไง
ไหนอะ
ไหนวะ
เอ้า ตายไหมตายไหม
เหลืออะไรอ่ะ
ทำไมควันมันเต็มไปหมดเลยวะเฮีย
ไม่เอาแม็กมาวะ
นี่ไงเดี๋ยวผมช่วยยิง
มันไม่เอาแม็กมา
ไม่เอาแม็กมาหรือมันยิงหมดแล้ว
ไม่รู้ไอ้เหี้ย ใครยังมายิงอะไรแถวนี้วะ
ยังแดงอยู่เลยสัตว์ยังอยู่
RPG มันไม่ได้ยิงกระจายแม่งยิงกูไม่โดนเลย
ไอรอนแมนไอรอนแมนมาวางชุด
เป็นนัดเดียว เงาอ่ะเดี๋ยวโดนหายหมด
เฮ้ยไม่มี
เฮ้ย
<laughs>